ในวิทยาศาสตร์นั้นจำเป็นจะต้องมีหลักฐานในเชิงวัตถุ จำเป็นจะต้องมีหลักฐานทางวัตถุนั่นก็หมายความว่า คุณจำเป็นต้องมีข้อพิสูจน์หลักฐาน ในทางวัตถุเช่นที่คุณจะต้องมีหนังสือนั่นก็คือหลักฐานทางวัตถุจำเป็นต้องมีถ้ามีก็เชื่อถือได้ แต่ถ้ามันไม่มีสิ่งที่เป็นวัตถุอยู่ก็จะเท่ากับว่ามันเป็นเท็จมันไม่จริง ผมจะตอบคำถามที่สองให้กับคุณก่อน จากนั้นผมจะกลับมาตอบคำถามข้อที่หนึ่งให้คุณผู้ชายได้กล่าวว่าจำเป็นจะต้องมีหลักฐานในเชิงวัตถุให้ได้เห็นก่อนซึ่งวิทยาศาสตร์ได้กล่าวไว้แบบนี้และผมก็เป็นผู้ที่ศึกษาวิทยาศาสตร์มาเช่นกัน คุณบอกว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้พิสูจน์เรื่องพระเจ้า ซึ่งผมก็เห็นด้วยครับ แต่การที่บอกว่าในทางวิทยาศาสตร์แล้วจำเป็นจะต้องมีหลักฐานในเชิงวัตถุ มันไม่เป็นความจริงมันไม่เป็นความจริงโดยส่วนใหญ่แล้ว หลักฐานในเชิงวัตถุนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่ถ้ามีสิ่งใดสามารถถูกพิสูจน์ได้ในทางตรรกะแล้วตามสติปัญญาของคุณหรือตามเหตุผลตรรกะเช่นนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องมีหลักฐานในเชิงวัตถุใดๆยกตัวอย่างเช่น ในสมัยที่เรียนอยู่ในโรงเรียนนั้นผมได้ถูกสอนว่า สสารนั้นจะมีอยู่ในสามรูปนั่นคือของแข็งของเหลวและแก๊สใช่ไหมครับแต่มาในตอนนี้เราได้รู้กันแล้วว่ามีประเภทที่สี่อยู่ด้วย ซึ่งถูกเรียกว่าพลาสมา มวลสารระหว่างดวงดาว เราพูดว่าความว่างเปล่าแต่ความว่างเปล่านั่นไม่ใช่สสารดังนั้นแล้วส่วนใหญ่นั้นจำเป็นจะต้องมีหลักฐานในเชิงวัตถุแต่ก็ไม่เสมอไปมันไม่จำเป็นแต่ถ้าคุณสามารถพิสูจน์สิ่งใดได้โดยกับตรรกะเหตุผลเช่นนั้นแล้วก็ถือว่าใช้ได้ยกตัวอย่างเช่น คุณไม่จำเป็นต้องไปอเมริกาเพื่อที่จะเชื่อได้ว่าอเมริกานั้นมีอยู่จริง อเมริกานั้นถือว่าเป็นวัตถุโอเคแต่ว่าคุณเองก็ไม่จำเป็นจะต้องไปที่อเมริกาเองไม่จำเป็นจะต้องเห็นรูปภาพอเมริกาเพื่อที่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงถ้ามีใครนำข้อพิสูจน์ในเชิงเหตุผลมาให้คุณและคุณก็พอใจกับข้อพิสูจน์ในทางตรรกะเหตุผลนั้น ก็แน่นอนว่าคุณจะเชื่อว่าอเมริกานั้นมีอยู่จริง ไม่ว่าข้อพิสูจน์นั้นจะเป็นในเชิงวัตถุหรือไม่ก็ตาม เช่นเดียวกันกับเรามีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วโดยที่ไม่มีหลักฐานในเชิงวัตถุ มีหลายสิ่งหลายอย่างในจักรวาลหรือในทางดาราศาสตร์ที่ได้ถูกพิสูจน์ว่ามีอยู่จริงในเชิงตรรกะเหตุผลเช่นมีระยะทางหลายพันล้านปีแสง แต่ว่าก็ไม่มีหลักฐานในเชิงวัตถุที่จะพิสูจน์สิ่งนี้หรือเช่นมีดวงดาวดวงนั้นดวงนี้ที่อยู่ห่างกันเท่านั้นเท่านี้ปีแสงการเดินทางความเร็วแสงเท่านั้นเท่านี้ดังนั้นแล้วที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นั้นถูกพิสูจน์ในเชิงตรรกะเหตุผลไม่ใช่หลักฐานในเชิงวัตถุคุณเข้าใจใช่ไหมครับ เข้าใจครับ